ครับตอนนี้ลุงแม็กก็ยืนอยู่ หน้าวัดนะครับ พระอารามหลวง Royal Temple นะ Royal Temple วัดพายัพเดี๋ยวลุงแม็ก จะพาเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาว YouTube นะ เข้าไปเที่ยวชมภายในวัดนะครับ ชมบรรยากาศพร้อมๆกันกับลุงแม็กนะครับ ท่านใดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อนๆนะครับคงจะรู้จักวัด พายัพนะครับ วัดพายัพสวยงามนะครับบรรยากาศสวยงาม แล้วก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ขณะเวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะที่ลุงแม็กทำคลิปนะครับ นะ จะเป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ โบสถ์พระวิหารนะครับต่างๆ ดูสวยงามมากนะครับ สวยงามร่มรื่น อันนี้บริเวณภายในวัดนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับหรือ อยู่ภายในจังหวัดนครราชสีมานะครับสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ วัดพายัพนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในโบสถ์ครับ เสียงลมพัด นะครับแล้วก็มีเสียงกระดิ่งดังนี้มีความรู้สึก ควรมีความสุขนะครับ มีความสุข ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับลุงแม็กนะครับ ท่านใดที่เข้ามาภายในวัดนี้ก็จะสามารถที่จะเข้ามาสักการะบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ลุงแม็กก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ มาเป็นครั้งแรกนะฮะมาพาเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องชาว YouTube เข้ามาชมวัดนะครับ ความสวยงามของ ภายในพระอุโบสถนะครับ ลุงแม็กอ่านชื่อท่าน ไม่ชัดนะครับมี โต๊ะหมู่บูชาบังก็ ไม่ขออนุญาตอ่านนะครับ ความสวยงามครับผม ด้านหลังนะครับ มีประติมากรรมฝาผนัง แล้วก็มี ข้อมูลความรู้ข่าวสาร ที่ให้ ท่านได้มาอ่าน อย่างเช่นนะครับก็ สมเด็จ พระนารายณ์มหาราชนะครับตรงนั้น แล้วก็ นี้เป็นอริยสัจสี่ความจริงของ พระอริยะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับวิสัยทัศน์สะอาดสงบร่มเย็นเห็นธรรมพันธกิจศึกษาปฏิบัติพัฒนาเผยแพร่ ประวัติของวัดพายัพ พระอารามหลวงนะครับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรด ให้สร้างพร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา ประมาณพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบ พระอุโบสถ สีมากว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว หกสิบหก เมตร พระประธานคือปรางปฐมเทศนา แสดงอริยสัจ ประทับนั่ง ห้อยพระบาท สามจุดเก้า เซนติเมตร จำลองแบบมาจาก ถ้ำอชันตาประเทศอินเดียนะครับ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ปรางปฐมเทศนานะครับ สวยงามมากครับผม อีกมุมหนึ่งของ บรรยากาศภายในวัดพายัพนะครับ พระอารามหลวง แห่งเมือง นครราชสีมานะครับ เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้นะอยู่หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ เชิญชวนท่านมาเที่ยวนะครับมาไหว้พระ มาไหว้มาเที่ยวพระอารามหลวงนะครับภายในพระ อารามหลวงก็จะมีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็ พระปราง นะครับ ถอดแบบมาจากประเทศอินเดีย ทำคลิปเพื่อให้พี่น้องชาว YouTube ได้ชมนะ ลุงแม็กมีโอกาสได้มาเที่ยวครับผม สวยงามมากครับ ลุงแม็กก็มา ที่กุฏิวายุภักษ์นะครับ พระราชวิมลโมรี นะครับเดี๋ยว ลุงแม็กจะพาเข้าไปชมภายในวัดหรือภายใน กุฏินะครับ เข้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ หินย้อยสวยงามมากครับผม หิน หินย้อยอยู่บนภูเขา อันนี้คือหินย้อย โอ้หินย้อย สวยงาม ดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็ เชิญชวนนะครับมาเที่ยวนะครับ มาสักการะบูชา มาทำบุญนะครับ มาทำบุญที่วัดพายัพ พระอารามหลวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายครับ ลุงแม็กก็จะขอเก็บบรรยากาศ ภายในวัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากมาย ครับ สวัสดีครับ